ไม่ต้องอธิบาย เดินแบบเพียวๆไปเลย นี่มาที่ไหน
อะไรนะเขาเรียกอะไร
มาที่ไหนพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ
สมุทรปราการ Ticket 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 คืออะไร ฟ้าฟ้า
คือ
สองท่าน อันนี้ถ่ายวิดีโอได้ใช่ไหมเนี่ย ถ่ายวิดีโอได้นะ
จะมีบางส่วนที่ถ่ายไม่ได้นะคะ ข้างในมีป้ายติดไว้
โอเค โอเค เอา ปิดกี่โมงครับเนี่ย อ๋อ
อันนี้ตัวบัตรเอาไปรับพวงมาลัยได้ฟรีนะคะ รับตรง จุดตัวบัตรอยู่ศาลาขวามือ
ครับไป ช่วยตัวหน่อย ช่วยตัวหน่อย ไปเดินอ้อมทำไมไม่เดินลงตรงนี้
มันก็เดินทางนั้นได้
เอาให้เมื่อยทำไมเอา ใช่เลย มาครับ
คนละ250ผู้ใหญ่
เออ
เก็บตั๋วตรงศาลาทางขวามือ อ๋ออยู่นู่น
ไม่มีภาษาจีนด้วย นึกว่าอยู่จีนซะแล้ว
แต่งกายให้สุภาพ
ห้ามลง
ขาสั้นได้ไหม
ได้ต่างชาติได้ อ๋อครับ
เห็นไหมตอนแรกว่า
ขอบคุณครับ
จะใส่กางเกงขายาวได้อยู่
<laughs> ก็มันไปชัยวัดเนาะ
ไหนบอกว่าพวงมาลัย
โอ้ใหญ่มาก ครับ
ตรงนู้น
ได้ตัวนี้ด้วยเหรอ
ไปได้ไหม
ได้ดอกบัวด้วย
ลอยดอกบัวตามลูกศร
อืม
ลอยดอกบัวตรงไหน
อืม ลอยดอกบัวที่ไหน
เขาบอกว่าลอยตามลูกศร ลูกศรอยู่ตรงนี้
ทางออกตัวนี่
The Erawan Museum, Wonder of Asia, and offers our guests a pilgrimage route. This aims to pay homage to holy spirits and the spiritual anchors according to people's belief. In addition, this practice is to bring prosperity to your life. Places you can go along the pilgrimage route are in the Erawan Museum surrounding area.
ไปไหนก่อน ฮะ ไปไหนก่อนฟังเมื่อกี้นะ ไม่เข้าใจใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ไปลอยดอกบัวไง
ที่ไหนล่ะเขาถามอยู่นี่
ก็นี่ไงก็บอกว่าตรงนี้แล้วก็ มัน งงไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ
ลอยตรงไหนนะคะ อ๋อตรงนู้นข้างใน
เออนู่นมีป้ายอยู่
ค่ะ <laughs> นึกว่าตรง
เออ เขาว่าอยู่ว่าจะลอยอะไรตรงนี้
Point 9. Go to the Valley of Auspicious Elephant of the Kromthong family. Point 10. Worship Phra Buddha Sihi, Buddha statue, walking Buddha poster statue, and Buddha's footprint.
ที่วางถ้วยดอกบัวเอา ดอกบัวลงเลย
If you have any questions, please feel free to contact our staff at staff point.
นี่ไงจุดลอยดอกบัว โอเค
亚洲奇迹三头神像博物馆为大家安排了朝圣路线，
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน เอาลงก่อน
您可以在这里向所信仰的神圣事物为生活祈福，
เอาลอยตรงนี้ดิเดี๋ยวคว่ำหรอก นี่ดิเออ
求吉祥。朝圣路线设置于三头神像博物馆楼四周。朝圣点如下：朝圣点一，朝拜佛化塔；朝圣点二，朝拜梵天神像；朝圣点三，穿过毗湿奴神族遗像瀑布；朝圣点四，朝拜三相神四财像；
นี่เขามีคำอธิษฐานด้วยนะ เดี๋ยวเอานี้ไปไหม
朝圣点五，穿过湿婆神族遗像瀑布；朝圣点6
เอาของเธอ
朝拜象头神。
ถือแต่ธูป เอาแต่ธูปเขาออกไป
朝圣点7
เอาแต่ธูป
朝拜观世音菩萨像、四福像。
นี่
朝圣点8
ไป
朝拜因陀罗神和后女湾将神。朝拜广场机制。朝圣点9穿过凡间神族吉祥四步。朝圣点10朝拜施威佛像、
อืม อืม
行走佛像及
ไป
ไม่ได้ไป
佛足石
ไปแบบเช้าแล้วก็ไปกระจุกกันอยู่ตรงนู้น
宇宙城。若您有任何疑问或欲了解更多信息，
ไป
请联系
แล้วก็ไป
ไปบนมา
现场工作人员。สวัสดีครับ
ไหว้ ต่อ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ตัดคลิปออก
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณมหัศจรรย์แห่งเอเชีย สำหรับท่านที่มีบัตรผ่านประตูแล้วท่านสามารถนำบัตรของท่าน
อืม
如果您在参观时有任何疑问或遇到任何问题，或欲了解更多信息，请联系现场工作人员。พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ แห่งเอเชีย
อืม อืม
เส้นทาง
แล้วเซ็นเซอร์อยู่นี่ เซ็นเซอร์เสียแล้ว
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ จุดที่1สักการะพระเกศศิลามณีเจดีย์
ฮะ
ที่2สักการะอาจารย์ยม ที่3ยอดของช้างมงคลตระกูลมงคล ที่4สักการะพระตรีมูรติปางประทับนั่งประธานมหาสมบัติ ที่5ยอดของช้างมงคลตระกูลศรีสุโธ จุดที่6สักการะพระพิฆเนศ จุดที่7สักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานพ
อืม มีปลาไหม
ปลานิลปะ
มองไม่เห็นปลานิลมั้ง
โอ้หลายตัวเลย
The Erawan Museum, Wonder of Asia, has offered our guests a pilgrimage route. This aims to pay homage to the holy spirit and the spiritual anchors according to people's belief. In addition, this practice will help to bring prosperity to your life. Many places you can go along the pilgrimage route or in the Erawan Museum surrounding area. There are 10 points to visit.
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณจังหวัดสมุทรปราการ
Chulabani Chedi.
อืม
Point 2, worship Brahma. Point 3,
สวยเลย
go to the belly of the auspicious elephant of the god King Kong family. Point 4, worship the Trimurti Shrine. Point 5, go to the belly of the auspicious
เย็นดีนะตรงนี้นะ
of the god Shiva family. Point 6, worship Ganesh.
ตรงนี้เย็นดีนะ
Worship the Bodhisattva Kuan Yin. Point 8, worship the Indra god riding the Erawan elephant.
เดินอ้อมทางไหนข้างหลัง
ฝั่งนู้นแหละเดินตรงไป
อยากขึ้นไปเดี๋ยวไปถามเขาขึ้น
เออ
ขายาว
นี่ก็ลอดท้องช้างเหมือนกันนะ
ฮะ
ลอดท้องช้างเหมือนกัน
ลอดท้องช้าง
เออ
ลอดได้นี่
ไปทางนู้น
นี่ไงทางลง
เออมาทางลง
ลอดท้องช้าง
เออ เออเออ
ร้องด้วยนะ
มีร้องมีร้อง ร้องไหมร้องไหม
ร้อง
ร้อง
ร้องอยู่
เออเรียกว่าเสือโคร่ง
ร้อง
โอ้ใหญ่แท้ ฮะ ช้างเผือก
通过朝天神族遗像辅助，
นี่ไงเสือบัวที่เราลอยมา
朝圣者时朝拜四位佛像、行走佛像及佛足石宇宙城。若您有任何疑问或欲了解更多信息，请联系现场工作人员。สวัสดีครับ
เออ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ
ที่เราลอยมาก็
มหัศจรรย์แห่งเอเชีย
อืม
สำหรับท่านที่มีบัตรผ่านประตูแล้ว
อ้าวลองด้วยลอง ลองดีเลย
ท่านสามารถนำบัตรผ่านประตูของท่านไปแลกรับชุดสักการะได้ที่ซุ้มดอกไม้
เออ
เมื่อเข้ามาทางด้านใน ลานสักการะจะอยู่ด้านหน้าตัวอาคารพิพิธภัณฑ์ครับ สำหรับการเข้าชมตัวอาคารพิพิธภัณฑ์ ขอความร่วมมือทุกท่าน ปฏิบัติตามกฎและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด ภายในตัวอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแบ่งเป็น3ชั้น ได้แก่ 1. ชั้นสุวรรณภูมิ 2. ชั้นโลกมนุษย์
เขาน่าจะขึ้นไม่ได้เพราะใส่
3.
ต้องถามเจ้าหน้าที่ดู
จักรวาล หากท่านมีข้อสงสัย
เปลี่ยนชุดป่ะครับ
พบปัญหาระหว่างการเที่ยวชม
เข้าได้เลยไหม
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดได้เลยครับ
โอเค โอเคครับผม
We are here.
ได้ครับ